อีกสามดอกครับ อืมขาบักใหญ่พี่น้อง ดอกแรกครับพี่น้อง น้อยครับ ก่อ
บ่เอิ้นอ้ายจักคำ
ดอกยาวพี่น้อง ตัดออกหลายๆรถ ดอกงามๆนะครับ เห็ดผึ้งซาดครับ ผึ้งขาวใหญ่ครับ อืม ได้อยู่พี่น้อง
อืมพี่พี่น้อง สองสามสี่ดอก ดอกน้อยๆครับ จ่งไว้ก็บ่ยั้งครับพี่น้อง เพราะว่ามันคนย่างครับสวยมา นี่ใหญ่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับ
ดอกหนึ่งครับ อืมเดี๋ยวพี่น้อง โอ้โหเปีย พอแล้วพี่น้อง ห้อยเตะหมวกรุนเลยครับ ครับ ดอกหนึ่งครับ อืม เจอแล้วพี่น้อง ดอกเดียว ขาก็ขึ้นลา หายากนะครับพี่น้อง มันกำลังเกิดครับดอกน้อยๆ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับพี่น้อง หมอก หมอกปกคลุมเลยครับ
อ้ายเราสิย่างไปพอดีหม้องนี้
สองดอกครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้องงามๆ
งามเลย
ผึ้งนกยูงครับ สองดอก อีกดอกหนึ่งครับ
ตั้งก่อนตั้งก่อน ว่าจะเฮ็ดคอนเทนต์แหวกหญ้า
เห็ดผึ้งแดงครับ ดอกเหนียวบ่ได้แล้วพี่น้อง สองดอกครับ อีกดอกหนึ่งครับ ใกล้ๆกันครับ ดอกน้อยครับ น้อยครับ จงไว้บ่ได้เลยพี่น้อง ทางยางครับ จงไว้คนเอาคือเอา ดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งแดงครับ ดอกน้อยๆนี่ครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ ออกกลางเดินเลยครับ กลางทางยางครับเนาะ จงไว้ก็บ่ยังดอกครับ เพราะฉะนั้นเราก็สิเก็บเอาเบิดเลยทั้งหัวหลุดหัวหยังครับไว้เขาเจ้าเหยียบ ครับ เห็ดผึ่งนกยูงดงครับ หัวเขียวพี่น้อง ดอกเดียว ไข่ละโงกครับ <coughs> เห็ดละโงกกำลังออกเด้เนี่ยพี่น้อง มีไข่แล้วครับเริ่มมีไข่แล้ว หลายไข่เลยพี่น้อง อืม ไข่หนึ่งน้อยๆครับ ไข่นี่น้อยโพดเฮาปกไว้นะครับ เดี๋ยวจังมาเบิ่งมื้ออื่น หมู่นี่ห้าดอกพี่น้อง ว้า ดอกน้อยครับ เฮ็ดเป็นดอกน้อยๆนะครับ <laughs> อีกดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยๆแบบนี้นะครับเรา เราก็ต้องมาเบิ่งมื้ออื่น อีกดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยๆจ้อยๆครับพี่น้อง ดอกเดียวครับแตกๆเลย มันห้อนแฮง อืมขาแม่พี่น้อง เรือข้าเจ้านะครับ ดอกนี้ สามดอกแดงๆเลยพี่น้อง เอาละครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดช่องสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ มาชมผลงานมื้อนี้เลยครับพี่น้อง เป็นเห็ดผึ่งนกยูงครับ กำลังออกพี่น้องบ่ทันได้เฒ่าเลยครับ เดี๋ยวมีเห็ดละโงกอยู่สี่ไข่ห้าไข่ เห็ดรวมมีหน่อยหนึงนะครับ เห็ดผึ่งนกยูงมีแต่ดอกงามๆเลยครับพี่น้องสีเลย เอาพี่น้อง คลิปนี้ว่ามีอย่างไรครับคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปทางใดจังไปรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ ครับ